สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สาวๆ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เลย แล้วก็ติดต่อพัดมาได้นะคะ ใน ไอ ดี ไลน์ patt หกแปดแปด นะคะ เพื่อนๆ ติดต่อซื้อหนังสือได้เลย โปรโมชั่นลดพิเศษ หนึ่งร้อย นะคะ ลดพิเศษนะคะ จากราคาหน้าปกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสนใจซื้อนะคะ หนังสือเล่มนี้ฝึกภาษาอังกฤษกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เพื่อนๆ อยากจะบอกว่าพี่สาวพัดอายุ ห้าสิบ ปีก็ฝึกจากหนังสือเล่มนี้นะคะ พี่เขยอายุ ห้าสิบหก ปีก็ฝึกจากหนังสือเล่มนี้ เพราะหนังสือเล่มนี้ช่วยให้การสื่อสารภาษาอังกฤษกับสมาชิกในครอบครัว แนะนำนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีลูกหลานนะคะ สมัยนี้ต้องก้าวเข้าสู่อาเซียนโดยการฝึกภาษาอังกฤษ เป็นภาษาสากลที่ทั่วโลกใช้กันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นต้นแบบที่ดีนะคะ ดูหนังให้ดูที่แม่ เราก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง ฝึกภาษาอังกฤษที่ตัวเองก่อน แล้วก็สอนประโยคสั้นๆกับลูกหลานของเรา เพื่อให้ลูกหลานของเรากล้าพูดกล้าแสดงออกกับชาวต่างชาตินะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ฝึกวันละเล็กวันละน้อย เดี๋ยวเราก็จะชินนั่นเองเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นนี้ลดพิเศษ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เหลือ หนึ่งเก้าเก้า นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องรีบหน่อยนะ หมดเขตวันที่ สิบสอง สิงหานั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ